จริงเหรอ
ค่ะ
ปีมะโรงนะ
ค่ะ ปีมะโรง
เขาเขาเป็นคนจังหวัดอะไร
เขาเป็นคนอีสาน
เขาเป็นคนอีสานเหรอ
จ้ะ
อยู่ขอนแก่น
สี่สิบแปดก็ไม่แก่เนี่ย
ไม่แก่
รุ่นเดียวกับลูกหลวงพ่อ
แล้วเขาเป็นโรคอะไร
ไม่หาสาเหตุไม่เจอ
อาการอาการเขาเป็นไง
อาการเขาเหนื่อยหอบ
เหนื่อยหอบเหรอ
หายใจไม่อิ่ม
ไปฉีดยาวัคซีนมา
ใช่
ใช่ หนูก็ว่างั้น แล้วตอนนี้ปอดเป็นหนอง
ที่ นั่นแหละมันจะเน่าที่ปอด
อืม
พวกนี้ฉีดวัคซีนมามัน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 จะไปอุดรูในในปอดหมด แล้วมันจะหายใจไม่ได้เลือดมันก็ไม่เดิน
ใช่
มันก็จะกลายเป็นฝี แล้วมันก็จะกลายเป็นหนอง
ใช่ แล้วก็ตรวจตรวจอะไรก็ไม่เจอ
มันก็จะเน่า
ตอนเนี้ย
มันเป็นที่ปอดอ่ะ
ใช่ ที่ปอด
ไปอุดตันอ่ะสมมติว่า
รอบแรกผ่านี่ไม่เจอ ผ่านี่เลย ผ่าเย็บ ผ่าสเต็ปแหวกอย่างนี้ลงนี่เลย ไม่เจอหลวงพ่อ เย็บเข้าคืนหาย เสร็จแล้วมาเจาะนี่ แต่หนอง หนองไม่หายออกตลอดเวลา
เขาไม่ได้ไปเจาะปอดดูใช่ไหม
เจาะแล้ว
เพิ่งจะมาเจาะ
ใช่ เพิ่งมาเจาะ
ถึงจะเจอว่าปอดเน่า
ใช่เจาะปอดเป็นหนองแต่ไม่เน่า
เป็นหนองใช่ไหม
อืม ไม่เน่า
นั่นแหละ
แต่ไม่รู้เจอจากสาเหตุอะไร
ปอดมันเสียทั้งหมดแหละเพราะว่าถ้าฉีดยาวัคซีนเข้าไปอ่ะ
ตอนนี้มันมันไม่หยุดไหลเขาจะผ่ารอบสองผ่าดูเขาจะเปิดดูอีก
เนี่ยผ่าวันนี้กำลังผ่าเนี่ย
พาอยู่เลยเหรอ
เนี่ยกำลังเข้าผ่าโทรมาเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ทีนี้เขาจะผ่าวันเนี้ย
โอ้
ผ่าเปิดดูแล้วก็จะดูว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วมันมันหนองมาเกิดจากอะไรจะให้ยาฆ่าเชื้อเข้าไป
น่าจะเอาน้ำเอาน้ำมนต์ไปมันกินก่อน
คงกินไม่ทันแล้วไง
เนี่ยเข้าแล้วเนี่ยหลวงพ่อ
เข้าไปแล้ว
จ้ะ
ใช่
โทรมาเมื่อกี้วางสายเมื่อกี้หลวงพ่อ
โทรมาเมื่อกี้เนี่ย บอกว่าเข้าห้องผ่าตัด
เมื่อกี้ที่วางสายเนี่ยกำลังจะเข้าห้อง
อ๋อเหรอ
จ้ะ
ผ่าตัด
อืมอายุเท่าไหร่วะสี่สิบแปดเอง
สี่สิบแปด
ก็ปีเดียวกับลูกหลวงพ่อ
เขาไปโดนอะไรเขาไปโดนอะไร เธอว่าเขาโดนคุณไสยเหรอ
ใช่
เขาอาการนึงเป็นไง
อาการ หายใจไม่อิ่ม
ไม่แบบอาการเพ้ออะไรเปล่า
ไม่มี
ไม่มี
ใช่
แค่เหนื่อยต้องหอบงี้เลย
ใช่ เหนื่อยแล้วก็นอนไม่ได้
นอนก็ไม่ได้
เออ ใช่
นอนแล้วไอป่ะ
ไอ แล้วก็โกนดังมาก
ไอหนัก
ไอไม่หนัก ธรรมดา แค่แค่ธรรมดา
อ่า
ใช่ ไอมันทั่วไปธรรมดาหลวงพ่อ
หายใจไม่ค่อยสะดวกพวกนี้เพราะว่ามันไปฉีดยา
อืม
พอฉีดยาแล้วมัน ปอดเนี่ยมันมีทั้งเลือดมันมีทั้ง มันมีทั้งเหมือน มันเหมือนกับฟองน้ำอ่ะ
ลมครับเป็น
อืม
คราวนี้มันมันตันหมดแล้วไง
แต่ แต่ตอนเนี้ย ตอนไปรักษาเอาหนองออกแล้วให้ยาฆ่าเชื้อเนี่ย หายใจคล่องไม่เหนื่อยไม่อะไรแต่
แต่หนอง
ใช่
ว่าหนองไม่ออก หนองไม่หยุด
มันไม่ยอมดูดออกมาใช่ไหม
ใช่ไม่ยอมหยุดเลย
ถึงจะเปิดเนี่ย
มันจะไหลออกมาแต่ไหลไม่เยอะไหลเหมือนเราเป็นแผลเนี่ยหลวงพ่อ แล้วก็เลยหมอก็ต้องเปิดผ่าดู เพราะว่าฉีดสีเข้าไปนะ
มันก็เลยต้องต่อท่อใช่ไหม
เขาจะเปิดดูว่าว่าข้างในมันเป็นยังไงจะไปล้างจะไปทำความสะอาดอยากรู้ว่ามันทำไมหนองมันถึงไหลมันเป็นเพราะอะไรหาสาเหตุไม่เจอ
ยังไม่เจาะ ไม่ไหลแล้วเราเอ็กซเรย์ก็ไม่มีแผล แล้วก็เอ็กซเรย์ฉีดสีเข้าไปแล้วเข้าอุโมงค์ทุกอย่างแล้ว
ไม่เห็น
ไม่มีอะไรไม่เห็น เขาก็เลยหมอก็เลยลงมติกันว่าต้องผ่าเปิดดูดีกว่า เพราะจะได้ชัวร์จะได้รู้จะได้ให้ยาถูก เขาว่างั้นอย่างเงี้ย
พอผ่ามาเขาบอกเขาดีขึ้นเลย
ฮะ
ไม่ได้ผ่า
พอผ่าปั๊บเขารู้สึกเขาหาย
ยังยังผ่าเนี่ย
ยังไม่ผ่าเนี่ยจะผ่าเนี่ยตอนนี้จะ
ผ่าวันเนี้ย
เหรอ
ลังผ่าเข้าห้องผ่าตัดแล้ว วันเนี้ย
แต่เจาะออกมาก็ให้ยาแก้ทรงอักเสบก็ไม่เหนื่อย
เขาจะผ่าแต่ทีแรกแล้วไม่ยอม
คุยได้อะไรได้
ตอนนี้หายใจได้แล้ว
เซ็น
หายใจได้แล้ว
สบายแล้ว
แต่เขาจะผ่าแต่ทีแรกเราไม่ผ่า เพราะผ่าไปแล้วรอบหนึ่งแล้วยังไม่หายดีจะผ่าซ้ำอีกขอคนฟักฟื้นก่อนก็ได้เดือน
ผ่าผิดจุดนี่ไปหายได้ไง
เออผ่าผิดจุดหลวงพ่อผ่านี่ยาวยันนี่เลย
มันไม่เกี่ยวกันเลยแล้วโรงพยาบาลอะไร
โอ้ โรงพยาบาลเลิศศิลป์
ค่ะ
กรุงเทพ
ด้วยสินนี่
แล้วสิ่งเขาก็ไม่ผิดหรอก
สาทร
แต่ว่าคนนองอุโมงค์ไม่ได้ เขาก็เลยผ่าต้องช่วยชีวิตกับคนน็อกไปแล้ว หมอบอกว่าไม่มีจะไม่ได้ไม่คืนน่ะ
ไม่ไม่กลับคืนมา
ไม่กลับคืนน่ะ คือว่าคือให้ทำใจอ่ะ หนูก็บนทุกอย่างบนบวชด้วย
เออ
ใช่ ถ้าหายแล้วหนูก็จะให้บวชเนี่ย บนทุกอย่าง แต่หลวงพ่อว่าหายไหม
มันกำลังไปผ่าด้วยมันทำไงเอาแล้วน้ำมนต์ให้เขากินแล้วกัน
ผ่าแล้วก็น้ำมนต์ให้กิน
ก็ถ้ากินได้ก็ให้เขากิน
กินได้
ผ่าก็ยังกินไม่ได้หรอก
มันก็มีผีด้วยล่ะ
ฮะ
ในวัคซีนมันมีผีนะ
เหรอ
เออ
อืม
มันไม่ใช่มีวัคซีนอย่างเดียวมันมีผีด้วย
ใช่เขาก็ว่ากันอย่างนั้นหมอเขาก็เหมือนกัน
อืม
แล้วเอาอะไรมาใส่ฉี่ไก่อะไรนั้นก็ไม่รู้
ถ้าไม่ฉีดก็ทำงานไม่ได้
หายใจไม่ได้อยู่ดี
ไม่ใช่เขาทัวร์เขาเขาทัวร์เขาไม่ให้ทำงาน
เขาไม่ให้ทำงาน
เราวิ่งทัวร์ต้องมีใบมีอะไร
ก็ฉีดแล้วเป็นแบบนี้ไง
ใช่ เป็นแบบนี้
ก็สองเข็มเองหลวงพ่อ
สองเข็ม หนูก็ฉีดสองเข็ม
ไม่รู้หรอก มันก็มันมันเป็นแผนการเขาฆ่าประชากรบนโลกใบนี้
อืม
ยายก็ฉีดสองเข็ม
ร่างกายไม่แข็งแรงก็ไป
แข็งแรงก็ตายหมดแล้วตอนนี้ไปดูดิแข็งแรงนั่นแหละ หมอเหมยยังตายเลย
พ่อเนื้อสามเข็มแล้วนะ
อืม
แต่ยิ่งต่างจังหวัดเนี่ย
เขาบังคับไงเขาเขาโน้มน้าว
<laughs> น็อกกัน
พ่อเขาไม่บังคับเขาฉีดเลย
นี่เขาบังคับ
เขาโน้มน้าวเขาโน้มน้าว
หนูก็ หนูก็วิ่งงานอยู่เขาก็บังคับ
เธอไปฉีดเหมือนกัน
ฉีดแต่ไม่เป็นไร
ไม่รีบไปกินน้ำมนต์เลยอย่าไปชะล่าใจ
กินกินแล้ว
กินหนูกินน้ำมนต์หลวงพ่อประจำ หนูมาทีไรหนู
เป็นปีแล้วกิน
เออ
เอามาหอบไปเป็นไอ้
มาเป็นปี
แล้วให้เขากินมั้งวะ
นี่เลย
กิน
กินเขาก็กิน
เขากินนะวะ
กินยาที่หลวงพ่อบดเขาก็กิน เขาโทรมา
ไปก่อน
พี่เคยโทรมาโอ้
ไปก่อน โอ้
ใครโทรมา
น้องสาว
เขาเขาอยู่โรงพยาบาลเหรอ
เปล่าเปล่าเขาโทรมาถามว่ามาวัดไหนกัน แล้วหนูก็มีเรื่องปรึกษาหลวงพ่ออีกเรื่องหนึ่ง
เอาเอารูปมาดูเดี๋ยวรูปแฟนเธอมาดูเดี๋ยว
แฟนไปดู
น้ำมนต์เหรอวะ
โอ้จะรอดหรือวะ
ฉันว่าไม่รู้
หลวงพ่ออย่าพูดอย่างนี้สิ หลวงพ่อ ใจหนูยิ่งไม่ดีอยู่เลยหลวงพ่อ
เลิศศิลป์ด้วยเหรอ
จ้า
เลิศศิลป์ผีเต็มเตียง
มีเต็มเตียงเลย
รอบเตียงพี่ชายเราก็ไม่เป็นม่องในเลิศศิลป์
ก็รอบแรกเขาก็รอดมานะที่วันน็อกอ่ะ
เหรอ
หนูบนไง
ใช่เกือบเกือบคิดว่าไม่รอดหนูนั่งสมาธิหนูแผ่กุศลไปทั้งคืนเลย
บนแล้วก็บนบวชให้รอด
ที่นี่
อันนี้หมอก็เลยว่าเขาอยากรู้เนี่ยเรื่องน้ำเหลืองเนี่ย
แล้วพอพอผ่าออกมาแล้วไม่มีอะไรรอบนี้หมอเปิดปอดอีกที
เหรอ
เพราะว่าเขาจะต้องดูว่าปอด
รอบแรกอ่ะเขาเอ็กซเรย์ไปเขาเหมือนมีก้อนอะไร
อื้อหือ
ใครโทร
อ่ะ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 
นี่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 
เฮ้ยติดธุระอยู่
นี่นี่
เออทำไมต้องโทรด้วยเออดับแล้วก็คือดับสิ
อืม
อันนี้อันนี้
อันเดียวกัน
อ๋อนี่
อันนี้ ใช่
ขอวิญญาณ เจ้ากรรมนายเวรได้รับบุญรับกุศลยกโทษอโหสิกรรมกันด้วย วิญญาณทั้งหลายที่อยู่รอบเตียงในโรงพยาบาลเอาบุญหลวงพ่อไปด้วย อย่าไปทำร้ายเขาเลย ปล่อยเขาหายด้วยเถิด ให้เป็นปกติด้วย
ผ่าให้เห็นสาเหตุ
อืม บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำมาบารมีได้สะสมมา บารมีได้สะสมการบำเพ็ญเพียรได้มาขอบุญทั้งหมดทั้งสิ้นให้กับดวงวิญญาณทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวร เขาทำอาชีพอะไร
วิ่งรถวิ่งทัวร์
วิศวะเหรอ
ทัวร์
รถทัวร์ครับขับรถทัวร์
ทัวร์
ไม่ไม่ขับรถทัวร์เป็น
ค่ะขับรถ
ขับรถ
ทัวร์
ทัวร์
ทัวร์เหรอ
ไม่ใช่ขับรถส่วนตัวแต่ว่าอยู่ใน
เป็นรถเหมือนรับส่ง
เป็นรถตู้เหรอ
บริษัทน่ะใช่รถตู้
ใช่
รถตู้ร่วม
รถตู้ร่วมบริษัท
อืม
ตอนนี้ก็ ไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้เขาคุย
ขอให้เจ็บ
แข็ง
รู้เรื่อง
ให้ปวดทุกโรค
แรงหมด แต่คือหนองมันไม่หยุดหมอต้องเปิด
ถึงถึง อ่ะ
รอบแรกอะไม่รู้เรื่องที่เข้าน็อก
ได้แล้ว
หายนะหลวงพ่อ
หมอเขาจะออกจากห้องผ่าตัดกี่โมงอ่ะ
กำลังเข้า
คือเข้าอ่ะ
เพิ่งเข้าโทรมาบอกเมื่อกี้กำลังสายเข้า
แล้วไปไปปล่อยสัตว์ให้เขาหน่อยแล้วกันไปรีบไปปล่อยนะ
ปล่อยอะไรปล่อย
ไปปล่อยปลาก็ได้สัก
ไปหาซื้อปลาอะไรปล่อย
สี่ห้าตัว
ปล่อยนะ
ตรงแถวนี้เข้าใกล้ๆนี่ก็ได้ตรงไหนก็ได้ที่มี
บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรของเขาอ่ะ ดวงญาณทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอปล่อยสัตว์ อุทิศผลบุญให้ นั่นแหละเออเป็นไง
วัดแถวนี้มี
อืม
ต้องให้ไปหาเขาดู
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไซใหญ่ตลาดไซใหญ่มันใช่ไหมหลวงพ่อไซน้อยตลาดไซน้อยมีถ้ามีก็ไปเอาตรงนั้นแล้วก็ปล่อยที่ไซใหญ่
อะไรนะ เออ ไอ้เธอไอ้ไอ้ไส้ใหญ่เท่านั้นนะ
มันติดตลาดไง
ไปถามไอ้มอเตอร์ไซค์รับจ้างดูก็ได้
ออกไปแล้วก็ไปปล่อย
อ่า
ต่อไปแล้วก็ไปปล่อย
นะ
ปล่อย
หายนะหลวงพ่อ
มันทำไง
ฮะ
เพราะว่าเขา
จะเจอ
คือ
ผ่ารอบนี้เขาเขาก็มีสติอยู่นะหลวงพ่อ
ไหม คุยได้ไม่เหนื่อยไม่อะไร
จะเจอจะเจอโรคไหมที่เป็นข้างในอ่ะที่เขาจะดู
ที่เขาผ่าว่าหนองไม่หยุดแล้วเขาจะได้เอายาเข้าไป
เขามีเรื่องเด็กด้วยป่ะ
ฮะ
เขามีเรื่องเด็กด้วยป่ะ
ไม่มีนะ
ไม่
แท้งอ่ะ
ไม่มีมีอะหนูมีใช่
เธอมีอ่ะ แล้ว
ลูกเขาว่า
ลูกเขาด้วยป่ะ
ไม่มี
ลูกของเธอ
ใช่ลูกหนู
ตัวเขาไม่มีเหรอ
ไม่มีหนูไม่มีลูกด้วยกัน
เขา เขาชอบฆ่าสัตว์ด้วยป่ะ
ไม่เขาคนใจบุญ
<coughs> ใจบุญเหรอ
ใช่ไม่ค่อยฆ่าสัตว์เท่าไหร่ แต่ตอนเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นก็อาจจะมีมั่ง
วัยรุ่น
ใช่เขาบอกแต่ว่าตอนที่มาเนี่ยเขาก็คนใจบุญ คนถือศีล
อารีบไป ไปปล่อยสัตว์แล้วกัน อธิษฐานฟ้าดินเนี่ยบอกว่า เขาเป็นคนปล่อยขอให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย
อืม
เป็นตัวแทน
รับบุญด้วยก่อนยกโทษให้ก่อนแล้วกัน
ต้องปล่อยกี่ตัวครับหลวงพ่อ
ปล่อยห้าหกตัวก็ได้
ปลาอะไรก็ได้ปล่อยไปเลย
อะไรก็ได้ให้มันมีชีวิตสัตว์ให้รอดอ่ะ
อืม
ก็ถามธุระของหนูเลย
แล้ว แล้วหนู
ไปเลย
หนูจะถามตัวหนูด้วย
ว่ามา
หนูได้ไปปิด ไว้หนูอยากมาเปิดน่ะ
ได้เลยนะ
หนูไปปิด ปิดไว้อะหนูจะเปิด
ปิดอะไรเป็นอะไรองค์เทพอะไร
ใช่เพราะว่าเวท
เทพอะไร
พระเวท
ปู่เวทเหรอ
ใช่
เคยมาอยู่กับเธอเหรอ
ใช่แต่ว่าตอนที่หนูมีปัญหาหนูเลยปิด
แล้วเมื่อก่อนเธอทำอะไร <coughs> เมื่อก่อนทำอะไรเมื่อก่อนท่านมาลงเหรอ
ลงสื่อได้หมดรู้ทุกอย่างแล้วพอดีหนูปิดแล้ว เขามาบอกหนูว่าเขาให้หนูเปิดให้เขาเขาไม่ให้ปิด
เหรอ
เพราะว่าหนูสัญญากับเขาไว้ว่าหนูอายุห้าสิบห้าสิบเอ็ดหนูจะเปิดให้เขา
แล้วนี่ห้าสิบยัง
ห้าสิบกว่าแล้ว
เธอยังไม่ยอมเปิดเหรอ
ใช่หนูก็เลยจะ
เอาเธอก็ไปจุดธูปบอกเขานุ่น
ให้หลวงพ่อเปิดเขาบอกพระเท่านั้นที่เปิดได้เขาว่า
เปิดตรงไหนปิดตรงไหนก็บอกเขา
อืมเพราะหนูปิดไว้ที่หัว
มันก็อยู่ที่เธอ
แล้วก็
ว่าอยู่เธอเธอเต็มใจป่ะล่ะถ้าเธอเต็มใจ
เต็มใจเพราะว่าเป็นแบบนี้
อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบัดนี้ ญาติโยมมีความสมัครใจเต็มใจพอใจ เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ช่วยเหลือมนุษย์เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาร่วมสร้างบุญบารมีใช้ร่างนี้ได้เต็มที่แล้วเขา มีความสมัครใจ มี ความเต็มใจ ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสด็จมาณการบัดนี้เถิดพุทธังเปิดตรงนี้ สาธุ บุญนี้ที่เขาจะช่วย เพื่อนมนุษย์ขอให้สามี หายจากโรคภัยไข้เจ็บด้วย หมด เปลี่ยนหมดกรรมแล้ว สาธุอ่ะ ไปจุดธูปบอกปู่เวทนั่นนะ
ให้หมดหนี้หมดสินด้วยหลวงพ่อให้หมดหนี้หมดสินด้วย
ฮะ
ให้หมดหนี้หมดสินด้วยเยอะแยะเลย
มึงก็ไปคุยกับเขาเอง ไปดู
ให้ขอพรหลวงพ่อไง
อ่านั่นแหละหมดทุกอย่างหมดปัญหาทุกอย่างไปบอกปู่เวทนั่นน่ะ
หมดประเวศหนูขออย่างเดียวขอให้
นะ
สามีหนูรอดนะ
ก็ก็ทุกอย่างนั่นแหละ
ขอทุกขอให้สามี
ไปบอกปู่เวทนั่นแหละ
ยูทูบบอกเวท
บอกว่า พระเป็นสักขีพยานแล้วข้าพเจ้าได้ตัดสินใจแล้วจะยอมรับใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ถือว่า แต่นี้เป็นต้นไปก็จะได้ร่วมสร้างบารมีกันขอให้ปัญหาชีวิตหมดลง ครอบครัวมี มีความผาสุกไม่เจ็บไม่ป่วยกันแล้ว พ้นจากความยากจนพ้นจากอุปสรรค นามนี้
จ้ะ
ไปบอกครับ
จ้ะ
หนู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 ขอพรหลวงพ่อ
แล้วอย่างหลวงพ่อครับแล้วอย่างแม่เขามีเด็กต้องมาแก้ไหมอ่ะ
ต้องแก้อยู่แล้ว
ต้องรอให้เขาโล่งก่อน
รอให้หนูผ่านผ่านปัญหาตัวนี้ก่อนให้สามีดีขึ้นก่อน
ไปบอกปู่เวทเลยไปจุดธูปบอกเขาเลย
ไปบอกเขาเลย
เธอมีอะไร
หนูขอพรมาขอพรหลวงพ่อ
เธอเป็นอะไร
ผลพลอยได้ ให้หนูให้หนูขายของเฮงเฮงรวยๆ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ขายของ
ทำอะไรนะ
ขายของ
ขายอะไร
ขายพวกความสวยความงามครีมย้อมผม
ไปซื้อมาขายหรือว่าผลิตเอง
ซื้อขายเป็นร้าน
ซื้อ
ร้านสวยๆเหรอ
เป็นร้านไม่ใช่ร้านสวยๆร้านเขาเรียกอะไรนะบิวตี้
อ๋อร้าน
ร้านบิวตี้
ที่ไหน
ที่สุขสวัสดิ์ยี่สิบหก
เป็นหน้าร้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ให้หนูเฮงเฮงเอ้ยไม่ใช่ให้หนูขายดี
อะไรนะ
ให้หนูขายดี
สาธุขอให้ขาย
มีเงินมีทองเยอะ
ยอดขายเจริญรุ่งเรืองได้เงินได้ทองมากมายคน มี ความสนใจคนมาช่วยเหลือให้ร้านเป็นร้านที่ น่าสนใจเป็นร้านที่คนทั้งหลายอยากจะมาอุดหนุน
กวิน กวินบิวตี้ค่ะหลวงพ่อ
ส่งเสริมสนับสนุน
กวินค่ะร้านกวิน
แล้วยอดขายเท่าไหร่ในวันนี้
วันหนึ่งบางทีก็ได้สามพัน
เดี๋ยว
สองพันสามพันไม่ค่อยถึงสี่เพราะก่อนนี้ขายดีนะคะหลวงพ่อ
มันควรจะได้เท่าไหร่
ก็น่าจะได้สี่ห้าพันอย่างเงี้ยหนูก็พอแล้วพอใจขึ้นคือห้าสี่ห้าพันขึ้นหนูก็พอใจแล้วค่ะ
อ้าวขอ ห้าพันก็โอเคใช่ไหม
ค่ะ
เอาขอได้วันละห้าพันตามนี้เทวดาเอ้ย
แต่วันเสาร์อาทิตย์ขอเพิ่มนะคะ
เอาเพิ่มอีก
<laughs>
ไม่ค่อยจะโลภเลย
ไม่ไม่มันเป็นตามไอ้นี่ไงคะทำมันวันธรรมดาคือขอห้าพันคือวันเสาร์อาทิตย์ให้เพิ่มขึ้นค่ะ
ธรรมดาห้าพัน
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์
เพิ่มขึ้น
เพิ่มอีกสามพัน
เออไม่ได้ค่ะ <laughs> ว่า หกพันเจ็ดพันอะไรอย่างเงี้ยได้
ขอให้เพิ่มกว่าเดิม
ค่ะ
ก็ห้าพันเพิ่มอีกสามพันก็แปดพันแล้วจะเอาอะไร
สาธุจำเลย
ค่ะ
กัน
นั่นก็เอาประมาณนั้นน่ะได้เลย <laughs> บางวันก็ได้เป็นหมื่นนะหลวงพ่อ
เคยได้ป่ะ
เออได้
เมื่อไหร่
เออ เนี่ยเนี่ยเดือนเมษายนนี้ก็ได้
ได้มาแล้วหมื่นหนึ่ง
ได้เป็นหมื่นคือเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์วันเสาร์
ขอให้ได้เยอะๆ
แล้วหนูก็อยากได้เยอะๆทุกวันเลยหลวงพ่อ
ให้
<laughs> พอได้เยอะมามันก็ไม่พอน้องก็ขอคนนี้ก็นั่น
ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเอาแบมือมา ขอให้จับสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นทองเงินเข้ามาแล้วไม่รั่วไม่ไหล
ค่ะ
ใครก็ตาม เห็นหน้าเห็นตาแล้วเมตตาด้วย ขอให้ ช่วยเหลือสงสารส่งเสริมสนับสนุนมาอุดหนุนสินค้าด้วยเทินได้ยินแต่สิ่งที่ดีงามด้วยเทิน
ใช่
ขอให้วาจาเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดสิ่งใดไปทำให้เกิดความ ประทับใจทำให้เกิดความหลงไหลทำให้เกิดความ อยากจะอุดหนุนทำให้เกิดความรักใคร่ให้มีแต่คนอยากจะมาส่งเสริมสนับสนุนร้านค้าสินค้านี้ด้วยเถิน ไม่ได้เอาน้ำมนต์ไปลดที่บ้านลดที่ร้านนั่นแหละ
น้ำมนต์หนูก็เอาไปเต็มเลยแล้ว
<coughs> อะไรนะ
อย่าเอาใหม่เอาใหม่ให้หลวงพ่อทำใหม่
ไม่ต้องทำใหม่แล้วครับกรอกไปได้เลยในถังหลวงพ่อทำทุกเช้าอยู่แล้ว
เอาใหม่
ทำทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อ หลวงพ่อเอารูปหลวงพ่อไปติดด้วยได้ไหม
อะไรนะ
ขอรูปหลวงพ่อไปติดด้วยได้ไหม
น้ำมนต์มันทำทุกวันอยู่แล้ว
จะได้ลูกค้าอะไรล่ะ
เอาน้ำมนต์ไปอธิษฐานบอกจุดธูปบอกปู่ว่าขอน้ำมนต์เนี่ยไปเป็นสิริมงคลที่แบบ ให้เจ้าที่เจ้าทาง เทที่ร้านรถที่ร้านหน้าร้าน
ที่ร้าน
อืมเอาไปเลี่ยมมีเกศาหลวง
นครสวรรค์เหรอ
จ้า
พ่อด้วย
แม่
ทำอะไร
พอมาขอพรจากปู่
<coughs> ทำอะไรอยู่นครสวรรค์
เออไม่ทำอะไรหรอก
เป็น ไม่ไม่ทำอะไรลูกส่งเงินให้กิน ก็คืออยู่อยู่อยู่บ้าน
อยู่ อยู่บ้านดิ
อยู่บ้านเฉยๆแต่เขาชอบเป็นโรคไม่สบายอะไรอย่าง
อืม
เขาเหรอ
เงี้ย ใช่เป็นโรคเบาหวานความดัน
ไขมัน
แล้วพ่อก็ไม่สบายทั้งบ้าน
พ่อเธอเป็นโรคอะไร
พ่อก็เป็นโรคก็โรคหัวใจใช่ไหมคอเลสเตอรอลความ
ไปกินแก้เบาหวาน
เบาหวานความดัน อันนี้ก็เคยทานเนี่ย
เคยกินยัง
เคยกินทูมา
แต่ก็ดีขึ้น
ใครกิน
ใช่
นะพ่อ
เคยกินเหรอแ
เคยกิน
จ้ะ
ล้วดีขึ้นหรือเปล่า
ดีขึ้น
ดีขึ้น
กินเนี่ยมันจะหายเบาหวาน
รอบนี้ยังไม่ได้สั่งให้เขาเลย
เธอเธอไปเขาไปก่อนเธอไลน์อ่ะงั้นไปสั่งเองแล้วกัน
สั่งในไลน์ ไม่
ตามนี้
<laughs> ยังไม่สั่งให้เลย
นึกว่าไม่เคยสั่ง
หนูให้สุขภาพดูแข็งแรง
หาย
อยู่ไปนาน
สาธุสาธุเรียบร้อยไปได้ ดีละ เธอสั่งก็ไปสั่งเอง
สั่ง ก็สั่งให้ทุกกับพ่อกับแม่พ่อเขาเลิกกินแล้วเพราะพ่อเขาบอกว่าเขาเป็นเป็นไตใช่ไหม
เริ่ม
ๆไต
เป็นไต
เป็นไตก็อย่าไปกินมัน
นะเห็นหนู
เขา
เค็ม
ได้ยินหลวงพ่อว่าเป็นไตหนูก็เลยไม่กินแต่มีแต่แม่กิน
เข้าดีเกลือก็เลยไม่ให้เขา
แล้วเขาเป็นโรคอื่นหรือเปล่า
ก็เป็นสารพัดโรคโรควิตกกังวลก็เป็น
เป็น เป็นสารพัด
เหรอ
เป็นไอ้มือสั่นๆนี่ก็เป็นนะ
เป็นโรคมากินสัน
สันด้วยปากีสันเหรอ
สั่นนะดู
ไตไตไตหนักครับป่ะ
เป็นทุกอย่าง
ไตหนักช่วงนี้ตะแล้ว
ระยะระยะที่สาม
ฟอกก็ยัง
ยังไม่ฟอก
ยังยัง
เหรอแล้วเขาเคยกินหรือเปล่า
แต่ค่าไตนะ
เคย
แล้วเขาว่าไง
เขาเขาลด
เขาบอกก็กินดีแต่เขาบอกว่าตอนหลังอะมันกินแล้วมันเป็นยังไงก็ไม่รู้เขาบอกไงเป็นไง
ไม่รู้บอกไม่
ขมขม
อืมเขาบอกว่าเขาไม่หายไม่หายหงุดหงิดเขาหนูว่าเขาเป็นโรคไอ้นี่ด้วย
เป็นโรคจิตเหรอ
โรคจิตหรือเปล่าจิตกังวลน่ะ
โรคผีโรคผี
เขาเหรอ
หนูเป็นทั้งตระกูลเลยนะบ้านหนูอะ
ผีผีผีเยอะ
เนี่ยบ้านหนูเป็นทั้งตระกูลเลยนะ ลูกพวกเนี้ย
เหรอ มี
ตระกูลทั้งเหล่าทั้งตระกูลใช่ไหมดาเหล่าทั้งพ่อทั้งแม่
เป็นอะไรเป็นเป็นเป็น
ลูกบ้า
เป็นโรคบ้าทั้งบ้าน
ลูก
โรคจิตจิตกังวลน่ะปู่
คิดวิตกกังวลเหรอ
ใช่
ใช่
ก็หมอให้
มันเป็นโรคเหมือนโรคบ้าอ่อน
คือหมอเขารู้เลยว่าตระกูลเนี้ย
เป็นโรควิตกกังวลเหรอ
เขาว่าเป็นโรค
เป็นคนพื้นที่เลยนครสวรรค์ เป็นคน
ๆใช่พ่อพ่อเขาเป็น
ปู่
เป็น
ปู่
ปู่เป็นคน
คนมาจากจังหวัดอะไร
ปู่เขาเป็นคนพื้นที่เลยแต่ย่าคนอีสาน
เขา เขาเป็นคนพื้นอีสานใช่ไหม
ใช่คนอุบล
ย่ามาจากอุบล
เออ
แต่ปู่อะคนพื้นที่ที่นั่นเลย
แต่ปู่อ่ะเป็นคนพื้นที่ที่นั่น
เหรอ
ใช่
เป็นพวกผีลาวป่ะ
ไม่รู้ย่าเขาเป็นลาวคนอีสาน
ย่าเขาเป็นลาวเขามีเขามีครูลำ
เมื่อก่อนเขาเป็นหมอลำ
มีผีลาวอ่ะ
เขาเป็นหมอลำ
เขาเป็นครูลำ
เป็นหมอลำเหรอ
ใช่เขาเป็น
ไม่มีใครรับต่อ
ก็มีผี
เขาไม่รับแล้วไม่มีใครรับแล้วลูกป้าเปอร์ก็เป็นบ้ากันหมดแล้ว
ไม่มีใครรับแล้วลูกเขาคนเขาลูกเขาเลี้ยงน่ะ
บ้าบ้าบอ
คนเขาเลี้ยงอยู่นะก็เป็นอย่าง
น่าจะเป็น
ก็เป็นอย่าง
นั้นแหละ
พวกผีฟ้าผีอะไร
นี้แหละ
มีผีตระกูลอยู่อ่ะ
ใช่
มันก็ไปหาหมอทุกวันพี่สาวเขาที่เขาเลี้ยงแม่เขาแม่เขาตายไปแล้ว
ก็แล้วมันเป็นพ่อก็เป็นต้องกินยาเยอะๆต้องต้องฉีดยาทุกวันมันเป็นโรคจิต
ต้องกินเธอก็กินยาเหรอ
เขาเขา
หนูไม่เป็นหนูไม่เป็น
หาหมอทุกวัน
ป้าเขาอะ
ป้า
ใคร
ป้า
ป้าเขา
ป้า
หาหมอทุกวัน
พี่ชายพี่สาวพ่อเขา
พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องหมด
รู้เรื่อง
อะไรหมดแต่หาหมอทุกวัน
เดี๋ยวก็วิตกกังวลงี้เหรอ
นะ
ใช่
ใช่โรค เป็นนะมดก็เป็น
เป็น
เป็นกันทุกคนเลยเด็กๆก็เป็นมั้ย
เด็กยังไม่เป็นยังไม่เป็น
เด็กเป็นมั้ย
อย่าง
สาวๆเป็นมั้ย
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะเป็นรุ่นเดียวกับ
เหรอ
รุ่นเดียวกันอายุห้าสิบสอง
หนูเนี่ยห้าสิบก็เป็นแต่ก็กินยาคุมสติ
เหรอ
เขาเป็นมากๆเนี่ยเขาเห็นคนเนี่ยเขาจะฆ่าเลยนะเขาว่ามันสั่งเขาฆ่า
เธอ
เขาว่าอย่างนั้น
เธอไปบอกมันให้ไปบวชให้ผีตระกูล
โอ้ยใครจะบวชล่ะก็ตระกูลหนูนี่แหละ
มันจะแยกย้ายกันไป
ตระกูลหนูนี่แหละหนูก็
มันมี
ช่วยกันบวช
หนูก็หนูก็ หนูก็แผ่เมตตาให้ทุกวันนะตระกูลของปู่ตระกูลย่า
แผ่มันก็ไม่ไปหรอกมันไม่ได้คุยกัน
เหรอ ต้องคุยกันใช่ไหม
มันต้องตกลงกัน
ต้องตกลง
หนูไม่มีเวลาไง มันต้องเยอะมันเยอะอ่ะหลวงพ่อ มันเยอะอ่ะ
ทั้งตระกูลน่ะ
มันเยอะอ่ะทั้งตระกูลพ่อตระกูลปู่
อืม
ตระกูลย่าเยอะนะหนูว่า
ไม่เป็นไรเธอก็ไป เรียกไอ้พวกบรรดาลูกหลานทั้งหลายมาคุยกัน
เขาไม่คุยเขาไม่เชื่อกันหรอก
เขาไม่คุยกับเราแล้วเขาไม่เชื่อเราก็ช่างเขาปล่อยเขา
ไม่เชื่อก็ช่างมันไม่ต้องเชื่อไม่ต้องไม่ไม่เชื่อก็ไม่ต้องไปคุย
แต่ของพวกเขานะเขาเป็นกัน
ผีตระกูลมันเกาะลูกเกาะหลานเกาะทุกคน
เขารู้แหละอันนี้คนเลี้ยงเขาเป็นมาก
เพราะมันถือว่าเป็นลูกหลานมันน่ะ
อืม
ก็หนูนี่ไง พวกหนูอ่ะ
อืม
ก็เป็นลูกหลานเชื่อมต่อกันมา แต่มันหลายหลายแขนง
ลูกหลานแต่หนูไม่ได้เลี้ยงบ้าน
ไม่ได้คนที่มันไม่ คนที่มันไม่มีบุญไม่มีถือไม่ได้ถือศีลอะไรพวกเนี้ยผีมันก็ไปอยู่ด้วย
ก็เขาไม่ค่อยถือศีลเขาไม่ค่อยสวดมนต์นะปู่
อันนั้นมันเรื่องของเขาไง
รู้แล้วที่ปู่เขาว่าไม่ได้ถือศีลนะปู่เขา
ไม่ถ้าเผื่อว่า
อันนี้เป็นพ่อเราอ่ะ
อ่า
ใครนะ
มันเป็นพ่อเราหนูเองไงที่เป็นโรคเนี้ย
ไปไหนวะ
รู้ทำไง เจ้าตัวมันก็ไม่มามันก็ไม่เชื่อมันก็ไม่ทำ
ไม่ทำเขาไม่เชื่อเขาเชื่อ
ใช่ เขาเชื่อมั่นในตัวเขาเอง
ไม่เชื่อก็ปิดประตูไปไม่ได้
เขาก็มีร่างนะเขามีคน เขามีปู่อะไรนะ
พระพรหม
พ่อพระพรหมพ่อพ่อปู่เวทพ่อพ่ออะไรนะ
พ่อพระพรหม
ไม่หรอกถ้ามีเทวดาอยู่มันไม่ป่วยหรอก
พ่อพระนารายณ์ ก็เขามาให้ลูกหมดแล้วไงแจกให้ลูกหมดแล้วไง
เทวดาอยู่เขาไม่ให้ป่วยหรอก นอกจากว่าไปผิดคำอะไรกับเขา
ผิดผิดทุกอย่างเลย
ผิดทุกอย่างก็ป่วยเขาลงโทษ
ก็ตอนที่ไปเข้าโรงพยาบาลเมื่อสิบปีหกเจ็ดปีที่แล้วก็ไม่ไม่สบายก็บอกว่าพ่อบวชนะบวชพอหายแล้วก็ไม่บวช
ถ้า ไม่บวชให้บวชก็เสร็จ
นี่ไงมาอีกแล้ว
ใช่
พวกพวกรับปากแล้วไม่ทำหนัก ชีวิตจะมีปัญหา
ปัญหาสุขภาพ
แก้ไม่ได้
ไม่เป็นไรเอาพวกเธอก่อนแล้วกันตามนี้แหละ
ของหนู
เอาไปเอาน้ำมนต์ให้พ่อเธอกิน
ไม่ค่อยกินหรอก
กินกินเขากิน
ของหนูหายแน่นอนนะ
อะไรนะ
ของหนูหายแน่นอนนะ
หายเลยนะ
ค่ะ
ของหนูหายแน่นอนนะ
แฟนหนูอ่ะ
แฟนเธอ
พ่อไม่ได้รับปากขนาดนั้น
หลวงพ่อไม่รับปากหลวงพ่อบอกให้ก่อนอยากให้หลวงพ่อรับปากนะ
หลวงพ่อจะรับปากได้ไง
ใครวะ
ไอ้เจ้าเด็กนั่นน่ะหลวงพ่อจำได้ไหม เด็กหัวหยิกหยิก
ปุ๋ย
<laughs> เขาบอกพี่หนึ่งมาพี่หนึ่งเขาเลยเขาเขาเลยส่งมาให้ลูกดูเขาบอกให้บอกหลวงพ่อด้วย
เขาบอกว่าไง วัวกินด้วยนะ
เขาไปผสมน้ำให้วัวกินด้วย
น้ำมนต์หัวหัวหาย หายโรค
ไอ้คนไหนวะไอ้นี่
ไอ้เด็กตัวเล็กๆอะครับที่มากับยายหลวงพ่อจำได้ไหม
อ๋อไอ้ไอ้จ้าจ๋า
เออใช่ใช่ใช่จ๋าจ๋า
มันให้วัวกินด้วยวัวตัวเบ้อเร่งเลยเหรอ
<laughs> ครับ
ใช่วัวมันจะตัวโตขึ้น <laughs> ใส่
ใส่แบบไหนอะไร
ให้ใส่ห่างกันกี่วัน เขาเอาให้วัวกินด้วย วัวโตโตขึ้น ต้นไม้แตกยอดดีขึ้น รายงานหลวงพ่อเออดีเลยก็ห้าวันเจ็ดวันก็ส่งไปได้เนี่ย
โอเคงั้นลูกจะบอกเขาไปครับ
อืม
อันนี้ใส่กรอบ
ไปจุดธูปบอกพระเวทแล้ว
อ่าทำใจมันสบายสบายไปตามเนี้ยไปปล่อยปลาไป
จ้ะ
ตามนี้ เออเดี๋ยวไป
หายหายแล้วจะได้
อะไรนะ
บวชยังไงหนูก็ให้บวชหนูบอกแล้วหนูบอกแล้วถ้าหายแล้วหนูก็จะให้บวช
โหสิ
อืม
เพราะหนูคุยแล้วหนูคุยกับพระอาจารย์ที่บ้านแล้ว
อ้าว บุญใดที่หลวงพ่อทำมา บารมีได้สร้างมา บำเพ็ญมาก็ขอ มอบบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ให้บรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้อง แฟนเธอชื่ออะไร
นายกิติศักดิ์อาพิทักษ์
อิทธิศักดิ์
กิติศักดิ์อาพิทักษ์
อิทธิศักดิ์
กิตกิติศักดิ์
กิติศักดิ์
งามอามพิทักษ์
นาม
งามพิทักษ์
อามอามอาม
อาม
อาม
อามพิทักษ์
จ้ะ
กิติศักดิ์
อามพิทักษ์
งามพิทักษ์
อาม
อามพิทักษ์ อ่าขอให้เจ้ากรรมนายเวรรับบุญรับกุศลแล้ว เดี๋ยวภรรยาเขา จะมาถือศีลให้
ไม่ใช่ตัวเขาบวชให้หาย
เอาตัวเขาตัวเขาบวช
ถ้าตัวเขาหายเขาจะบวชให้
จ้ะ จ้ะ
อ่าตัวเขาหายเขาจะบวชให้ เจ็ดวันสิบวันตามนี้ขอให้เจ้ากรรมนายเวรรับทราบด้วยขอให้หายเป็นปกติด้วยเถิน ไม่ได้ <laughs> ไปกินจะได้หาย
กินกินมาปีแล้ว
เมื่อก่อนนี้เป็นลมบ่อยกินแล้วหาย
หนูไม่ได้หนูไม่ได้พอหลวงพ่อบอกว่าสามซองร้อยหนูก็ยังไม่ได้สั่งบอกว่าแม่กินหยุดไปพักก่อนแล้วค่อยสั่งเพราะว่ากินนานแล้ว
ก็ อ่า
หนูก็กลัวเหมือนกันว่าเรากินต่อเนื่องเป็นปีแล้วเราก็หยุดสักประมาณเดือนนึงแล้วค่อยกลับมากินใหม่
กินได้ทุกวันหลวงพ่อยังกินทุกวันเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
ทุกวัน
กินไม่กินทั้งปีทั้งชาติ
แม่เขาเป็นทั้งเบาหวานความดันแล้วเขากินทั้งยาอะไรนะ
อ๋อเหรอ
กินแล้วดีขึ้นหรือเปล่าล่ะ
มันก็ดีขึ้นแต่มันยามันกินเยอะ
เขากินหลายขนาดหลวงพ่อยาด้วยอะไรด้วย
อย่าไป อย่าไปกินยาฝรั่งเลิกได้แล้ว
ยาหลวงก็ต้องไปต่อทุก
เขาไม่เลิก
ไม่ต้องไปกินเลยกินนี่อย่างเดียว
แล้วชาอะไรอะแม่ชาอะไรก็กิน
กินยาฝรั่งอะเดี๋ยวสุดอีก
ก็คือหลานไม่ได้กินแล้วไม่ได้กินแล้ว
ชาเลิกกินแล้วใช่ไหมแม่เขากินหลายอย่าง
ไม่
ฮะ
อ่า
ชาก็กินชาอะไรดา
ไม่กินอันนี้อย่างเดียวก่อน
อ๋อเหรอ
เออต้องให้เขานะ
จะได้ไปต่อ
ไม่ต้องไปกินอย่างอื่นเลยยาฝรั่งยาเม็ดเม็ดฝรั่งไม่ต้องกินเลย
ไปต่อทุก
กินเขา เขากินเขาต้องตามหมอสั่ง
ทุกนั่นแหละไปเจาะเลือดไงตามหมอสั่งไงหลวงปู่
เดี๋ยวเอาน้ำมนต์ไป
ไปเจาะเลือดเออดูค่าค่าเลือดว่า
เอาน้ำมนต์ไปให้
มันจะเบาหวานจะขึ้นไหมอ่ะค่าน้ำตาลน่ะ
จ้ะเขาจะได้ต่อข้างหลัง
ไปกินเนี่ย
อ่ะ
วันละสามครั้งอ่ะ
บอกไม่ต้องกินยาหมอให้กินยานี้
แล้ว ไปกินวันละสามครั้ง
อ๋อ
ยาเอา
หลวงพ่อมาให้เหรอ
ขอเขา
ขอขอหลวงพ่อขอหนูมั่งสิเดี๋ยวจะไปติดหน้ารถ
ขับรถขายให้ลูกค้าขึ้นเต็ม
ให้ลูกค้าขึ้นรถถ่ายขึ้นถ่ายลงหลวงพ่อ
ขอให้ถ่ายขึ้นถ่ายลงนะหลวงพ่อว่างั้น
อะไรนะ
เขาขับรถซูมารุ
ขับรถอย่าขับรถอะไร
ขอให้เขาลูกค้าขึ้น
ผู้โดยสาร
ถ่ายขึ้นถ่ายลงงั้น
ขับรถส่งผู้โดยสาร
รถอะไรอ่ะ
รถสัมมารุสองแถวเล็ก
รถสองแถวเล็กเหรอ
จ้ะ
เข้าไปในซอยไหน
ซอยประชาอุทิศทุ่งคุ
อ๋อเธออยู่ในประชาอุทิศเหรอ
จ้ะ
ทุ่งคุเหรอ
จ้ะ
นี่ดีขึ้นไม่ได้ อามาเชิญเทพเทวดาปู่ทวดมาหน่อย